เรามาทำกันใหม่กันผู้ชมโอ้คุณผู้ชม ผมเมื่อสักครู่เนี่ยผมอัดวีโอผมลืมเปิดไมโครโฟนมันต้อง เช็คเสียงครับเช็คเสียงว่าเสียงเข้าหรือเปล่าว่าไมโครโฟนเปิดไหมนะครับมันเปิดตรงนี้ครับ บางครั้งเราก็หลงลืมนะครับท่านผู้ชมไม่ไหวไม่ไหว เราทำวีโอออกไป น่นครับ เกือบ8 นาทีครับวีโอเราไม่มีเสียงภาพ เสียหายหมดเลยครับคุณผู้ชม แต่ถ้าเราใช้วิดีโอของ มือถือไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ามันเราอยู่ไกลนะบางครั้งมันเสียงมันเข้าไม่ดีนะครับ ถ้าเป็นเสียงในกล้องนี่เราต้องตะโกนนะครับแต่ถ้าเป็นไมโครโฟนนี่เราไม่ต้องตะโกนก็ได้นะครับ มันแต่ว่าเราข้อเสียถ้าเราเปิดลืมเปิดตัวนี้เสียงไม่เข้าเลยนะครับเสียหายหมดเลยครับก็เสียเวลาครับ เรามาทำกันใหม่คุณผู้ชม อย่ามือไปกดดับนะครับกดดับเราเป็นเรื่องนะครับนี่ครับ เอาข้อกันใหม่นี่ การทำงานเราก็ทดลองกล้องกิมบอนไปด้วยครับตอนนี้เขาก็หมุนนะครับเหมือนนี่ครับผมนี่ครับเหมือนกับมีตากล้อง วันนี้ก็มาทดลองกันจริงๆนะครับ เราต้องเข้าแอปเสียก่อนนะครับเข้าแอปของเขาเสียก่อนเสร็จแล้วก็มาเปิดเครื่องเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ บลูทูธนะครับ ต้องสัญญาณเป็นบลูทูธนะครับ เขามีแอปของเขานะครับในแอปตัวนี้เราถ่ายแอปเข้าไปนะครับ ถ่ายแอปเข้าไปติดไว้ในเครื่องเลยนะครับในมือถือเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็มาทดลองทำกันดูอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ก็ถือว่าวันนี้ก็ ทำไปสองช็อตสามช็อตแล้วครับก็ถือว่าเราก็เริ่มจะเก่งขึ้นว่าเราสามารถถ่ายทำ กล้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ เราทุกครั้งเราใช้นี่นะเจ้าตัวนี้นะครับจับออนแต่เราก็เสียเวลาที่เราจะต้องมาหมุนเจ้าตัวนี้ครับแต่ตอนนี้ไม่หมุนแล้วครับเขาจะทำงานเองครับ เราจะโยกย้ายใบหน้าแบบนี้เขาจะจับใบหน้าผมนะครับผมโยกย้ายมากไปไหนเขาก็จะ เหมือนมีตากล้องนะครับ เอาผมจะมาทำนี่ทำความสะอาดพัดลมครับออกมาดูกันครับว่าผมทำอย่างไรครับปิดจมูกนะครับทำจริงๆเลยครับ ความสะอาดพัดลมนี่ก็ ส่วนมากก็จะทำเดือนละครั้งนะครับคุณผู้ชม นี่มีพัดลมก็หลายตัวนะครับดูครับดู <laughs> เรื่องหน้ากระดานอยู่นี่ <coughs> เอาหมุนพอครั้งผมก็หลงลืมครับเอาตอนนี้ทำไมไม่ออกเนี่ย ทำไมมันเกลียวมาอย่างนี้ อ๋อเกลียวมันยาวครับคุณผู้ชม มันได้ออกยากเกลียวมันยาว นี่เราก็โน้มมานิดหน่อยแต่ตรงนี้ต้องได้ใช้อยู่ดีครับนั่นนะครับเพื่อโน้มครับต้องใช้ไม้นวดโน้มลงมาครับ เพื่อให้เห็นชิ้นงานนะครับ นี่ครับ เราเรียกว่าทำความสะอาดแห้งครับ เอาใช้ตัวนี้แต่ต้องใช้พัดลมเป่านะครับ พอเราใช้น้ำมันแห้งยากครับใช้น้ำแห้งยาก วันนี้ก็ฝนเข้ามาแล้วนะพายุเข้ามาครับฝนเริ่มตกนะสักครู่นี้ครับ เนี่ยเราทดลองใช้ขากิมบอนนะครับ เราซื้อมาก็ราคา250 บาทครับ ถ้าเขาใช้ทนเป็นปีก็ถือว่าคุ้มแล้วครับผู้ชม เพราะเราโยกย้ายไปไหนเขาก็หมุนตามเห็นไหมครับนี่ครับจะหมุนตามแบบนี้ครับนี่เขาจะจับใบหน้าเราครับ นี่เราหมุนอย่างนี้เขาก็หมุนนะครับในกล้องเห็นไหมครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ <laughs> ก็ถือว่าเทคโนโลยีใหม่ครับ ก็เป็นเม็ดที่เราซื้อมาเป็น made in China ครับ เดี๋ยวนี้ made in China เก่งนะครับ สินค้าเทคโนโลยีเล็กน้อยนี่หลายตัวครับ แม้แต่โดรนวิทยุบังคับเขาเรียกเครื่องบินเล็กนี่มาจาก made in China นะเก่งมากเลยครับท่านผู้ชม มาตีตลาดในเอเชียนี่สบายแล้วครับเทคโนโลยีเล็กน้อยเนี่ยนะครับ บางครั้งมันฝุ่นมันเกาะข้างในมันไม่สามารถไอ้ขนแบบนี้ย่อไปได้ครับแต่ลมเป่าเอาครับ ลมเป่าก็ออกก็ดีครับ ถือว่าสะอาดไปเยอะนะครับ นี่ออกเยอะแล้วครับเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม ใช้ได้ ผมขี้เกียจสตาร์ทเครื่องลม ไอ้ โรตารี่มันเสียงมันดังครับ <laughs> ดังปื๊ดปื๊ดแต่ข้อดีของเขาลมมันแรงนะครับ ผมใช้ หม้อลมของฟรีออยไป ตัวหนึ่งครับ ไม่ใช้ไม่ค่อยทนแล้วครับ ถามว่าทน ไม่ค่อยทนหมายถึงว่าทนประมาณสัก10 ปีไม่ได้ครับ เต็มที่ประมาณ3 ปีพังแล้วครับ หม้อลมแบบนี้นะ อันนี้มันเป็นของโรตารี่นะคุณผู้ชม โรตารี่เนี่ย ผมเคยใช้1ตัวนี่ตอนนี้ให้ คุณลุงเขาใช้ด้านข้างคุณอาครับเอาไปใช้ของผมนะครับเอาไปใช้ทนมากครับ อายุของเขาก็เลย10 ปีครับทนมากแล้วครับเพราะเขามีน้ำมันหล่อเลี้ยงนะครับนี่ อาจจะรำคาญหูก็เสียงมันดังเท่านั้นเองนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับ โรตารี่นะครับถ้าไม่รำคาญหูก็ใช้ทนยาวๆแล้วครับ แต่ฟรีออยผมใช้โอ้โหมอเตอร์ลม มอเตอร์ที่ปั่นลูกสูบ ไม่ค่อยทนครับ นะครับเราต้องซ่อมบ่อยนะครับ ถึงแม้เราจะซ่อมเป็นบางครั้งเราไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่ที่จะไปซ่อมเขาครับ ถ้าผมว่าซื้อใหม่ยังง่ายกว่านะครับ <laughs> เราเลยตัดใจซื้อไอ้โรตารี่นี้ใช้อีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่า เสียงดัง ต้องทนหน่อยเสียงดัง เราก็ทดลองใช้กล้องไปนะครับนี่กล้องกิมบอนนี่ก็ถือหมุนไปหมุนมานะครับ ผมไม่ได้เขียนนั้นไว้เนาะเขียนวันที่ซื้อเนาะ เดี๋ยวจะเขียนไว้ก่อนครับว่าซื้อวันที่เท่าไหร่พอดูเขาจะทนไปสัก กี่ปีผมว่าปีเดียวเดี๋ยวผมก็ดีใจแล้วครับ นี่เราทำไปเขาก็หมุนตามมาดีอย่างครับ นี่เขาก็หมุนตามแบบนี้ครับเราโยกหน้าไปไหนเขาก็หมุนตามเพราะเขาจับใบหน้าเรานะครับ ถ้าเป็นเกี่ยวกับ อาชีพเป็นอาจารย์อย่างนี้นะครับ ทำในห้องเรียนนี่ดีมากครับ เพราะเราเดินอยู่ในห้องเรียนนะครับ แต่ถ้าเดินใน สถานที่อะไรเดีย ตามป่าตามเขานี่ ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะ <laughs> เจ้าตัวนั้น <laughs> แต่ป่าตามเขาก็ต้องใช้ตากล้องที่เดินได้นะครับ ตากล้องก็คือคนนี่แหละครับเป็นตากล้อง ถ้าเป็นตากล้องแบบนั้นต้องใช้เงินครับต้องใช้เงิน จ้างตากล้องนะครับเป็นรายวันเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ว่า ถ้าช่องดังๆนะครับ ถ้าช่องดังๆช่อง YouTube ดังๆนี่ก็ กล้าจ้างอยู่ครับ วันก็จ่ายเขาวันละ300 400ก็จ้างกล้าจ้างอยู่ แต่ถ้าอย่าง ช่อง YouTube ของผมเป็นช่องเล็กนะครับ ปีหนึ่งได้เงินไม่กี่บาทนี่ ปีหนึ่งได้เงินไม่ถึง 5,000 แล้วครับผมนะครับช่องผมนะครับ <laughs> 12 เดือนได้เงินไม่ถึง 5,000 ครับ <laughs> คือช่องไม่ดังนะครับ เราก็ไม่ค่อยมีเวลาออกไปนอกสถานที่ส่วนมากก็อยู่ทำรีวิว YouTube งานช่างเนี่ยงานช่าง ในส่วนใหญ่ จะมีคนดูน้อยครับแต่ถ้าจะ มีท่านผู้ชมดูเยอะๆน่าจะเป็นพวกสายทาง ท่องเที่ยวนะครับสายทางท่องเที่ยวนี่ คนจะเข้าไปชมใน YouTube เยอะนะผมก็อยากจะไปเหมือนกันออกนอกพื้นที่นะครับแต่ว่ามันก็งานผมก็เยอะมากครับใน อยู่ในเมืองนะครับอำเภอเมืองที่จังหวัดน่านนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะออกนอกพื้นที่ไปไกลๆได้นะครับผู้ชม แต่ไปไกลๆมันก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะคุณผู้ชม ค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำมันรถอะไรประมาณนั้นเลยครับ น้ำมันรถด้วยแล้วก็ ไปที่ไกลๆก็ไปคนเดียวไม่ได้เพราะว่าเราก็ต้องพาคนไปก็ต้องให้ค่า ลมค่าแรงเข้าไปนะครับเป็นเพื่อนนะครับคุณผู้ชมมันอย่างนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายมันสูงครับออกนอกพื้นที่นะครับคลิปนี้ก็เล่า ยาวไปครับหลายเรื่องเป็นการทดลองกล้องกิบบอนไปด้วยนะครับนี่ครับ แล้วก็คุยเรื่องการทำ YouTube ว่ารายได้มันเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมจะได้รู้อย่างผมไม่ถ้าถามว่าผมไม่เยอะไม่ได้เยอะครับ ปีหนึ่งยังไม่ถึง12 เดือนไม่ถึง 5,000 หรอกครับ <laughs> แต่ที่ทำไปในใจผมชอบผมรักนั้นเองครับ เพื่ออยากจะถ่ายทำถ่ายทอด งานช่างเล็กน้อยๆที่เรารู้นะครับ กับ ให้ อยู่กับโลกใบนี้ไปความรู้ที่เรามีอยู่นะครับ บ๊ายบายครับคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบ๊ายบายครับ